ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเอา ถังขึ้นตั้งบนแท่นได้ไหมนะครับคนเดียว ถ้าไม่ได้ก็จะต้องไปตาม ลูกแม่คำใสมาช่วยครับผม นะเพราะวันนี้ก็ถ้าท่านใดดูคลิปนี้อยู่ก็ โมทนาบุญนะครับ เพราะว่าผมได้ ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ ที่กำลังตั้งท้องนะครับ แม่คำใสบอกว่าเดี๋ยวจะแปะซะให้กินนะครับ <laughs> ผมไปดูปลาแล้วก็เห็นยังเป็นอยู่นะครับ ก็เลยบอกว่าเอาไว้เลยครับซื้อเลย เดี๋ยวจะเอามาเลี้ยง นะครับ ก็ตอนนี้ก็เลยจะมาวางถังก่อนนะครับ จะสำเร็จไหมหนอ มาลุ้นกันนะครับ น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาผิดซะแล้ว เดี๋ยวต้องมีวิธีการ เออหาลอง ปึ๊บปึ๊บ ลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับ งานนี้ ต้องลองครับ เอาผมลองจริงๆนะครับตอนนี้ เอฟ ซี ครับ ที่ลองที่ลองเลยครับลอง ลองก้อนหินนะครับเอาขึ้นไป เอามาดูกันนะครับ น่าจะได้นะ ว่า ก้อนหินคงไม่แตกนะครับ มีรุ่นครับมีรุ่น น่าจะได้นะครับ ตั้งไปนะครับ แม่สำเร็จครับสำเร็จสำเร็จ ชมตัวเองนะครับไม่มีใครชม ไม่มีคนชมนะครับชมตัวเองครับ ก็ขยับด้วยนะครับผม ขยับความแรง อย่างน้อยนะครับวันนี้ก็ให้ลูกชายลูกสาว ได้เข้าบ้านที่สวย แปลงผลครับแข็ง
ก็รู้อยู่ว่าวันนี้อยู่กรุงเทพแต่ว่าเออทำไมอยู่กรุงเทพทำไมไม่
ถึงเขาจะเป็นกระเทยนะครับแต่เราก็ ให้ความ ให้ความรักความอบอุ่นกันนะครับให้กับเป็นลูกชายลูกสาว เพราะถ้าไม่บอกใครก็ไม่มีใครรู้นะครับว่า กระเทยนะครับ ถ้าไม่มีใครบอกนี่ แต่เดือนเขาเป็นกระเทยจริงๆนะครับ ผมไม่ได้เป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ เพียงแต่ว่า ร่างกายร่างกายของเขาเกิดมาเนี่ยคือมันจะเป็นสองด้านนะครับ ถ้าถ้าตัวเดียวไม่สามารถท้องได้นะครับแต่ เออตั้งไข่ก็ไม่ได้นะครับไม่สามารถท้องได้ นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องสองตัวนะครับประกบกันครับ เขาจะมีจุดของเขานะครับที่เขาประกบกันแล้ว ทำให้เกิดรังไข่นะครับทำให้เกิดไข่ อันนี้ผมก็ไปเรียนรู้มาจากอาจารย์ที่สยามเอ้ยสกลนะครับ ก็ยังไม่ เรียกว่า ยังไม่แน่นพอนะครับกับหลักวิชาการนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆเรียนรู้จากอาจารย์นะครับผม อาจารย์ท่านก็ใจดีมากนะครับที่อนุเคราะห์ให้ความรู้ ให้ความเมตตาที่แนะเรานะครับผม วันหนึ่งก็อาจจะได้ เรียนเชิญท่านมาเป็น ผู้บรรยายนะครับผมมา ชี้แนะมาบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ การ เลี้ยงไส้เดือนนะครับผม อย่างน้อยส่วนหนึ่งตอนนี้ท่านก็แนะนำมานะครับว่าให้ผมทำเป็น ทำเป็น อะไรเดี๋ยวพูดถูกครับ เป็นคลังนะครับผมเป็นคลังไส้เดือนนะครับ เพื่อให้มีส่วนร่วมกับชาวบ้านนะครับ แต่จะลองทำดูครับ เท่าที่ทำได้ แล้วก็ดูนะครับตอนนี้ชิดปากแปรก็อยู่ข้างๆนะครับเขาใจดำมากครับ เขาเห็นผมขึ้นถังนะครับเขาไม่มาช่วยเลยครับ เขานั่งคุยเขาจ้อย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 เนี่ย
ถ้าไม่ถ้าไม่ติดต่อกลับมา
ผมก็ขึ้นของผมอยู่คนเดียวครับ ใกล้แล้วครับใกล้ใกล้สำเร็จแล้ว
ไป ตั้งแต่เช้า พรุ่งนี้จะไปทำงานแล้วไม่สนใจแล้ว
ใกล้ จ้าครับ โอ้ได้เป็นหนึ่งถังครับ นี่สำเร็จ แต่ไม่รู้มันเสร็จหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เอาขึ้นไว้ก่อน เพราะว่า ไม่มีคนช่วย ปรับแท่นหินข้างล่าง ก็วางไว้ชั่วคราวก่อน พูดไปทำไปนะครับเหนื่อยดีนะฮะ ทำไปบ่นไปเดี๋ยวก็ได้เองว่ะ อย่างน้อยก็ได้เป็นหนึ่งถังแล้ว มาเริ่มต้น ถังต่อไปครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็ตามตามดูกันนะครับนี่นะครับเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆครับ ทำคนเดียวครับไม่จ้างครับ อย่างน้อยๆวันนี้ก็ต้องได้ ได้เลี้ยงไส้เดือนนะครับกับได้เลี้ยงปลาช่อนตัวใหญ่มากนะครับ น้ำหนักกิโล อ่าหนึ่งกิโลสองขีดนะครับ บางคนอาจจะว่าผมบ้ากันเลยครับ อีกสองใบครับอีกสองใบ น่าจะโอเคต้องได้ แล้วเราก็มาตั้งฐานกันต่อครับ วางราก อันนี้วางชั่วคราวก่อนนะครับ ยังไม่จริงจังเลย มาจริงจังนะครับทำคนเดียว มันวางไม่ได้ต้องรอ มาไล่น้ำได้ได้ระดับน้ำวิธีครับเรา เปิดองศามันได้ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องต่อท่อ แอสซิดอนนะครับให้มันน้ำมันไหลไปทางเดียวกันครับ เวลาเรา สร้างบ้านให้กับ ไส้เดือนนะครับก็คือการ เอา มูลวัวนะครับ หรือขี้วัวนะครับ เอาแบบ ทุ่งขี้วัวนะครับผม เอามา ใส่น้ำนะครับหมักน้ำนะครับ ฝาก ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อ้อพอเพียงนะครับตอนนี้ไม่มี channel แล้วนะครับ ก็ได้ความอนุเคราะห์จากช่องชิดปากแปรนะครับแนะนำให้นะครับ ก็ให้เป็นช่อง อ้อพอเพียงเฉยๆนะครับผม ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆนะครับต่อไปนะครับเกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม ตอนนี้หอบครับ
ออกทำไมไม่วาง
นั่นสิเออถูกต้อง ทำไมหอบแล้วทำไมถึงไม่วาง พอดีแม่เขาจับปลามาได้มาตัวหนึ่ง ปลาช่อนตัวเริ่มเลย แม่บอกเดี๋ยวจะปลาซ้ายกินลูกบอกแม่ไม่ต้องเลย เอาไว้ไว้ไว้ผมซื้อต่อนะผมจะมาเลี้ยง ปลากำลังไข่ด้วยดิ ครับเมื่อกี้ ชิดก็บอกนะครับหอบแล้วทำไมไม่วางเออผมก็โง่เนอะถ้าผมวางสักมันก็จะไม่เหนื่อยนะครับ ผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ครับติดตามคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสับสไครต์เอ้ยพูดไม่ถูกนะ subscribe ใส่ใบมะนาวกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ